สวัสดีเด็กๆมหนึ่งทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับภาษาไทยครูบอมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องคํานามไปแต่เดี๋ยวเพิ่งน,นะวันนี้ครูบอมมีแขกมาด้วยวันนี้มีคุณครูมาช่วยสอนอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือชื่อคุณครูเลยครับ ครูออลโต้ครับอ้าวเดี๋ยววันนี้มีคุณครูออโต้นะครับมาช่วยครูบอมสอนอีกหนึ่งคนครูออโต้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคําในภาษาไทยเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครูออโต้เนี่ยจะช,ช่วยครูบ,บอมสอนอะไรนะมาช่วยตอบครับเดี๋ยวไม่มี <c oughs> นักเรียนตอบครูบอมนะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องคํานามครับครูอัโต้ครูบอมนะสอนเด็กไปเรื่องคํานามมีทั้งหมดห้าแบบควรก่อนนะเด็กๆหนึ่งคำนามทั่วไปเลกสามัญ,ญานาม <c oughs> อะไรก็ได้ในโลกนี้ นะเช่นคำเรียกคำสามัญนามเช่นเสื้อแหวนแว่นตาปากหนังสือห้องนอนไม่อะไรก็ได้อะหมูหมากาไก่อะไรก็ได้ 2. องคำนามแบบเจาะจงเรียกว่าวิสามัญนามโรงเรียนวัดมากคาคุณครูวันวิลุนคุณครูออโต้อย่างนี้จังหวัดระยองประเทศไทยเห็นไหม มีที่เดียวคนเดียวในโลกสามคืออาการนามอาการนามคือการเปลี่ยนคำนะเปลี่ยนคำกริยาหรือคำวิเศษก็ได้ให้เป็นคำนามด้วยการใส่คำว่าการแล้วก็ความการวิ่งการออกกำลังกายความสวยความหล่อมีอะไรอย่างคัวโต้ชยครูบอกหน่อยเร็วการกับความการทำกันบ้านได้การว่ายน้ำนะ การเรียนความรัก<อ>ความดีความขยันความอะไรจ๊ะความซื่อสัตย์ได้ไหมครับความซื่อสัตย์ได้เลยความจริงใจนี่ได้หมดเลยต่อไปเป็นสหมุหานามคือคำนามที่ใช้วางไว้หนะ้าคำนามคำอื่นแล้วก็บอกกลุ่มบอกหมวดหมู่เช่นฝูงนกฝูงเป็นสมุหานามครับโครงช้าง โขลงเป็นสมุหนามคณะสงฆ์คณะเป็นสมุหนามสุดท้ายคือลักษณะนามเป็นคำนามบอกลักษณะเอาวางไว้ข้างหลังตัวเลขและคำนามอื่นๆเช่นคุณครูสองคนคนอยู่หลังเลขสองคนอยู่หลังคุณครูคนเป็นลักษณะนามเสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ ตัวอยู่หลังเสื้อตัวเป็นลักษณะนามอะไรอีกอะอะไรอีกะอะควอโต้หนังสือแปดเล่ม,มเล่มเป็นลักษณะนามเพราะอยู่หลังเลขแปดและอยู่หลังคําว่าหนังสือที่เป็นคํานามต่อไปวันนี้ครูบอมพาเด็กๆมาเรียนรู้คําชนิดใหม่ควอโต้ดูนี่ครับควอโต้อ่านให้ครูคบอมฟังหน่อยได้มามแทนเด็กๆอ่าครับโอ้โหเก่ง<ๆ>มาก ยังครับยังอ๋อเอามาอ่าประโยคแรกนะครับก็อ่าฉันชอบอ่านนิทานนะครับอืเดีย๋ยวที่สองเขาต้องการยืมหนังสือครับประโยชน์ที่สามเธอจะทำอะไรประโยชน์ที่สี่นั่นสมุดของใครครับนี่ครูออโต้ตั้งใจเรียนมากเลยเด็กๆกอัวอโต้อ่านหนังสือไม่ผิดเลยคำต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าคำอะไรครับูอวโต้ที่ขีดเส้นใต้ คำสรรพนามครับคำสรรพนามทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าคำสรรพนามคืออะไรเขาบอกว่าคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ด้านหน้าจะได้ไม่ต้องกล่าวถึงเขียนซ้ำคำนามนั้นๆหลายหลายครั้งถ้าเขียนบ่อยๆพูดบ่อยๆซ้ำบ่อยๆน่าเบื่อแย่เลยเขาก็เลยใช้สรรพนามในการแทนสรรพนามมีหกแบบหนึ่งเรียกว่าบุรุษสรรพนาม บรษสรพนามแบบที่หนึ่งคัวโต้รรพนามบุรุษที่หนึ่งคือแทนคนพูดอย่างเช่นครูบอมคุยกับครัวโต้อย่างเงี้ยฉันผมข้าพเจ้าดิฉันอัตมาอย่างงี้ก็ได้ข้าอย่างงี้ก็ได้บุรุษที่สองคือคนฟังคือครัวโต้คือคนฟังเวลาครูบอมจะเรียกครัอโต้ไม่เรียกครัวโต้ซ้ำๆครูบอมจะเรียกเธอเธอ คุณคุณท่านถ้าเป็นพระก็เรียกว่าโยมนะหรือถ้าสมมติเราคุยกับพระเราก็แทนท่านว่าพระคุณเจ้าแบบนี้เป็นต้นบุรุษที่สามบังใช่ไหมเดี๋ยวคุณบมย้ายก่อนนะเอาไว้ข้างล่างดีกว่าบุรุษที่สามแป๊บหนึ่งนะเด็กบอมย้ายจอก่อนบุรุษที่สามนั่นก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราเรากําลังกล่าวถึง นะเช่นครูบอมพูดกับครูอัโต้ครูบอมเป็นบุรุษที่หนึ่งครูอัโต้เป็นบุรุษที่สองเพราะครูอัโต้เป็นคนฟังนะอย่างเช่นเราคิดว่านะเธอควรจะนอนไวๆหน้าจะได้ไม่เป็นสิวเราคือบุรุษที่หนึ่งคนพูดเธอบุรุษที่สองคนฟังเนี่ยหมอท่านบอกบอกว่าไม่ควรนอนดึกเห็นไหมหมอไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่เรากล่าวถึงหมอเราเรียกหมอว่าท่านนี่เป็นบุรุษที่สาม เข้าใจไหมครับเด็กชายออ o โต้ใช่ครับครูบอมเก่งมากครูออ,อตโต้นะอย่างเช่นเขาไม่ได้มาโรงเรียนเขาไม่ได้อยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะเขาก็เป็นบุรุษที่สามแมวของ,งนุดอ่นะมันจับหนูเก่งมากมันก็แทนแมวไม่ต้องพูดว่าแมวจับหนูเก่งมากแมวน่ารักมากไม่ต้องซ้ำแมวหนึ่งรอบใช้มันแทนแมว อันนี้แบบที่หนึ่งนะบุรุษสรพนามแบบที่สองปริชาสรานมใช้ในคำถามนะครับใช้ในคำถามที่ต้องการคำตอบเช่นใครเคาะประตูแล้วก็ต้องมีคำตอบครัออโตเป็นคนเคาะประตูพอาอเคาะประตูนี้ครัววาเป็นคนเคาะประตูคุณแม่เป็นคนเคาะประตูนะหรือแม่ทำอะไรคะ ก็ให้แม่ตอบว่าแม่กําลังทําอะไรอยู่แบบนี้เป็นปริศหาสาพนามจะได้แก่คำคำที่ลงท้ายคําถามต่างๆใครอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นต้นคิไหมตตหัหวโตหัวโตแต่งประโยคให้ครูบอมฟังหน่อยเอาสูงเอาคําว่าใครแต่งประโยคที่ต้องการคําตอบอ,อ,อะไรดีอ่ะ ใครง่วงนอนได้ไหมใครง่วงนอนนี่ก,ก็ตอบมาเลยว่าใครเฉลยเด็กๆง่วงนอนเฉลยครูวอกง่วงนอนนี่เอาคําตอบอะไรอะไรอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องตอบมามีต้องมีคําตอบใช่ไหมไม้แผ่นเสื้อชุดชั้นในเสื้อนักเรียนชุดลูกเสืออะไรก็ได้ ต่อไปคำว่าไหนเป็นปริชาสรพนามที่ต้องการคำตอบบ้านครูบอมอยู่ไหนบ้านครูบอมอยู่ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะอยู่ไหนก็ตอบเลยอยุระยองนะอยู่อำเภอเมืองอยู่ภาคตะวันออกอเป็นต้นนะครับต่อไปเป็นสรรพนามที่ใช้แยกฝ่าแยกส่วนแยกกลุ่มนะเรียก เท่ๆว่าวิภาคสรรพนามนะครับมักจะเจอคําว่าบ้างคาว่าต่างคาว่ากันเช่นเด็กๆบ้างก็คุยบางก็วิ่งเล่นเห็นไหมเป็นกลุ่มหนึ่งคุยกลุ่มหนึ่งวิ่งเล่นอย่างที่สองหนุ่มกับนิ่มไปเที่ยวกันเห็นไหมต่างคนก็ต่างไปเที่ยวด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปอันนี้เป็นแบบแยกส่วนนะต่อไปไม่เจาะจงเรียกว่าอนิยมสรพนาม เด็กๆจะเห็นว่าอานิยมสรพนามหน้าตาคล้ายกับปริฉาสรพนามที่เป็นคําถามเลยครุรอตโต้ครับครับแต่อนิยมที่ไม่เจอะจงเนี่ยเวลาไปอยู่ในประโยคจะเป็นบอกเล่าไม่ได้ต้องการคําตอบไม่ได้เป็นคําถามตัวอย่างเช่นใครๆก็ไม่ชอบมาระเหคำว่าใครๆเอาคำตอบไหมคุโต ไม่ครับไม่เอาคําตอบเลยใช,ใช่ไหมใครก็ได้ใช่ป่ะคนทั่วไปไม่ชอบกินมรัศใช่ไหมคําว่าใครไม่ได้เอาคําตอบนะแต่ถ้าเป็นปิฉาัพนามจะต้องเอาคําตอบเป็นคําถามเช่นใครชอบกินมรัทีนี้ก็ต้องตอบแล้วว่าตอบเลยครูบอมชอบกินต้มมรละที่สุดเลยนี่เอาคําตอบแต่ราะว่าใครๆครก็ไม่ชอบมาเธอใครๆก็ไม่รู้ว่าใครไม่เจาะจงกลายเป็นคนทั่วไป อะไรอะไรก็แย่ไปหมดเลยอะไรอะไรก็แย่ไปหมดเลยแสดงว,ว่ามีหลายอย่างไม่ได้เจาะจงใช่ไหมครัวโต้ครับใช่ครับแบบนี้เรียกว่าอนะิยมสัพนามะครัวโต้แต่ถ้าครัวโต้ลองช่วยครูบอมหน่อยเปลี่ยนคําว่าอะไรให้เป็นคําถามถ้าเปลี่ยนเป็นคําถามเอาคําตอบจะเป็นปริจฉาสัพนามที่เราเรียนไปแล้วอะไรดีนะอะไรทําให้เธอแย่ yeah. ได้ไหม อะอะไรทําให้เธอเสียใจใช่ปะ่ะอ่าอะไรทําให้เธอเสียใจก็ตอบมาเลยขวมฉันใส่เสื้อผิดวันนี้เรียนพละได้ฉันแต่งลูกเสือนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือตอบเหตุผลออกมาต้องการคําตอบแต่ถ้าไม่ต้องการคําตอบจะเป็นอะนิยมะสัพพนามโอเคไหมโอเคครับนี่ควอเตอร์หัวดีอันอะไรก็ออก ต่อไปอายาสัพพนามอะไรหายไปเอเดี๋ยวนะครูบอมขยับตรงนี้หน่อยเห็นหมดเลยในบรรยากาศการถ่ายทำโอ้โหครูบอมนี่ะนี่ต้องขออภัยมณีสีสุนทรเด็กๆด,ด้วยนะคะสะกดผิดได้ยังไงมันเลื่อนตัวหนังสือมันเลื่อนตะเกียาไปดูต่อ ต่อไปเป็นสรพนามบอกความชี้เฉพาะเจาะจงบอกระยะนะครัวโต้เรียกว่านิยมะสรพนามเช่นนี้นั้นโนนโนนนั่นนั่นโน่นนู้นนั่นนูนโน่นเนี่ยเยอะทข้งนั้นเช่นเนี่ยของฉันเนี่ยของฉันนั่นของเธอนี่ของฉันนั่นของเธอใช่ไหมนี่กับนั่นเป็นการบอกเวลาพูดก็ต้องชี้นิ้วไปด้วยแบบเนี้ยนี้นั่นโน้น โน่นงน้นนี้เป็นนิยมสัพนามนะครับสุดท้ายสัพนามที่เอาไว้สําหรับเชื่อมประโยคโดยเฉพาะประโยคความซ้อนเรียกว่าปรปภสัพท์นามใช้แทนคําที่อยู่ด้านหน้าไม่ต้องกล่าวซ้ำมักจะเจอคําว่าที่ซึ่งอันเช่นพี่กินขนมที่คุณป้าทําให้ขนมไหนล่ะครัวโตก็ขนมที่คุณป้าทําให้ที่ใช้แทนขนมที่อยู่ด้านหน้า ครูชมเชยนักเรียนซึ่งตั้งใจเรียนนักเรียนคนไหนครัวโต้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนครับอ๋อนักเรียนคนที่ตั้งใจเรียนก็ซึ่งตั้งใจเรียนซึ่งกแ็แทนนักเรียนด้านหน้าไม่ต้องกล่าวซ้ําแบบนี้เป็นต้นนะครับหมดแล้วครัวโต้เนื้อหาวันนี้มีแค่นี้ไม่น่าเชื่อทีนี้เดี๋ยวครูบอมอจะให้เด็กๆเ,เ,เขาทำแบบฝึกหัดนะครับครัวโตครัวโต,ว,โตว่ายากไหม ให้เด็กๆหาใบงานในปึกที่ครูบอมแจกไปมาต้นเทอมเรื่องคำสรรพนามนะดูตรงนี้นี่มีชื่อเรื่องอยู่ข้างบนนะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยเด็กหญิงเด็กชายนายนางสาวใส่ด้วยนะแล้วก็ให้เขียนด้วยลายมือมนุษย์โลกเท่านั้นนะไม่อนุญาตให้ใช้ลายมืออื่นนะ ใครใช้ลายมือมนุษย์เขาบอกว่าคําสั่งจากประโยคที่กําหนดให้เนี่ยให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำศัพท์นามที่พบและบอกว่าเป็นคำศัพท์นามประเภทอะไรเอาละเป็นหน้าที่ของครูออโตโ<ฮ>อครูออโตช่วครูบอมอยเร็ว,วทำไมวันนี้เขา ทำไมวันนี้เขาไม่ไปทํางานครับคําไหนเป็นคําสรรพนามาครูอัตโต้อ่ะเขาแน่นอนหนึ่งคำคำว่าเขาใช่ไหมทําไมเขาไม่ไปทางานน้อยได้มากกว่าหนึ่งคำไหมครับครูอบอมเอาอันเดียวพออันเดียวใช่ไหมโอเ้เขียนเยอะเดี๋ยวนักเรียนจะกระไรราวนะอ่ะเพิ่มตัวอักษรน,น้อยให้ใหญ่โตโอลานบานบุรีเน่ คำว่าเขาเป็นสรรพนามแบบไหนครัวโตจําได้ไหมบุรุษสรรพนามรมใช่ั้เด็กอันนี้คือตัวอย่างของการตั้งใจเรียนนะได่ค่อยเดียวครับบุรุษสรรพนามครัวโตเดี๋ยวเด็กรู้เดี๋ยเด็กรู้นี่บุรุษสรรพนาม,มก็ใส่ลงไปเลยไม่ว่าน้องต้องการอะไรแม่จะหามาให้เสมอคำไหนเป็นคำสรรพนาม อะไรครับอะไรเป็นสรรพนามแบบไหนอะครับปัวโต้แบบไม่ต้องการคําตอบครับโอ้เขาเรียกว่าสรรพนามที่ไม่ต้องกับคําตอบคือไม่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมอ่าใช่ครับถ้าไม่เจาะจงเราเรียกว่าอนิยมสรรพนามนี่อนิยมสรรพนามง่ายจุ๋มเลยอันนี้จะทําให้เด็กๆทุกข,ข้อเลยหรือเปล่าครับควูเอาเอาตัวอย่างสักห้าข้อ <laughs> โอเคอ่า วันหยุดยาวทุกคนต่างก็ไปเที่ยวพักผ่อนครับต่าง,รงหรือเปล่าคาว่าต่างใช่ไหมต่างคนก็ต่างไปเที่ยวพักผ่อนกันนะอา่าทีนี้ต่างมันใช้แยกใช่ป่ะต่างคนก็ต่างไปเที่ยวใช่ไหม<ช>แสดงว่ามันเนะป็นสรรพนามที่เรียกวิอลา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  วิอะไรวิอะไรนี่นี่วิอะไรวิภาวิเก่งมากที่ขนาดไม่ใบ้เน่ยเนี่ยวิภาคสัพนามนะครับเรียกว่าวิภาคสัพนามูออโต้เก่งมากนะเด็กๆเข้าต่อไปวันนี้ใครส่งการบ้านเป็นคนแรกใครครับอืมีคําว่าใคร อ้สรรพนามที่ใช้ในคำถามคือสรรพนามอะไรครับคัวโต้ปริชาใช่ไหมครับคนลุกเลยครัวโต้ช่วยตอบได้เนี่ยโ <c oughs> อ้ไม่น่าเชื่อเก <c oughs> ่งจริงๆข้อต่อไปลูกซึ่งเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ซึ <c oughs> ่งครับผม ซึ่งใช้ใชเป็นสรรพนามแทนคําว่าลูกใช่ไหมเราเรียกว่าปะอะไรเลยประพันธ์อะไรประพันธ์พระประพันธ์สรรพนาม สัพพันโอ้โหเก่งมากขนาดไม่ใบเนีเนี่ยเอ้โหเราเรียกว่าประพันธ์แะสรพนาใช่ไหมนี่ชเรียกยากทท้งนั้นเลยนะครับครูบอมถ้าเด็กๆจําไม่ได้ทํายังไงดีให้ย้อนกลับไปดู<อ>คลิปด,<อ>ด้านหน้า<ด>อีกรอบ,รบ <S 1> 1 <S หนึ่งก็ได้นะครับเป็นการทบทวนเนี่ยครูบอมช่วยเด็กๆมาตั้งห้าข้อแล้วนะทํายังไงดีครัวโตช่วยมาตั้งห้าข้อเหลามีทั้งหมดกี่ข้อนะครับชุดนี้มีสิบ อีกห้าข้อให้นิเด็กถาครับผ่าต่อไปยังไม่พอด้านล่างให้นิเด็กแต่งประโยคโดยใช้คำสรรพนามเหล่านั้นด้วยมาเดี๋ยวครูบอมจะแต่งให้ดูไม่ใช่ครูออโต้จะแต่งให้ดูมรุษสพนามครูออโต้เป็นสรรพนามแทนคนพูดคนฟังหรือคนที่กล่าวถึงก็ได้ครูออโต้ลอง แต่งประโยคหน่อยให้ครูบอมที่เป็นบุรุษสรพนามใช่ไหมใช่ที่มีบุรุษสรพนามอย่างเช่นครูบอมพูดว่าฉันชอบกินแตงโมมีคําว่าฉันเป็นบุรุษสรพนามาบุรุษที่หนึ่งนี่อย่างนี้เป็นต้นอาตาควาโตมั่งเขาขาเป็น คุณหมอคุณหมอนี่คำไหนเป็นบุรุษสภานามครับเข่าครับคำว่าขาเป็นบุรุษสภานามเด็กๆก,ก็ขีดเส้นใต้ให้ครูบอมด้วยครูบอมจะได้รู้นี่ข้อต่อไปประพันธ์รระสภาม้ขวัวโตมีคำว่าที่ซึ่งอันเช่นตัวอย่างเช่นเด็กผู้หญิงที่มาหาครูมื่วานเป็นนักเรียนทุน เห็นไ,ไหมเด็กนักเรียนคนไหนคนที่มาหาครูเมื่อวานไงมีคําว่าที่ที่ซึ่งอันลองดูสิที่ซึ่งอันอือะไรดีอะไรดีที่ซึ่งอันอะไรโรงเรียนมาบข่าเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนวัด,ดม,มาบข่า อะไรนะค่ะอืมอืะยาวไปใช่ไหมครับครูบอมเป็นโรงเรียนที่โด่งดังโอ้โหเด็กๆเวลาแต่งประโยคเอาที่เป็นไปได้นะไม่ไดังตรงไหนครูออโตแอบชมโรงเรียนแล้วครูบอมเขินเลยโรงเรียนวัดมาค่ะเป็นโรงเรียน ที่โด่งดังอืเอาละเอาละเอาละต่อไปปริจฉาสภานามประโยคที่ต้องการคําถามอ่ะสรพนามที่ต้องการคําถามอ่ะเอาคําตอบด้วยเป็นคําถามเช่นเช่นอ๋อนี่คือถามคัวโตใช่ไหมใช่ใช่ถามคัวโต้ช่า ต้นไม้ต้นนี้ชื่อต้นอะไรต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรนะมีคําว่าอะไรครับเป็นคําถามอะไรครับอะไรเป็นปีชาสพนามนะอย่างเช่นอย่างเช่นในโตในเรื่องข้างหลังภาพเนี่ยตอนพระเอกเขาจีบกับนางเอกนางเอกก็ถามนี่ต้นเล็กคะนี่ต้นเล็กคะนี่ต้นอะไรคะพระเอกก็ตอบเลยบอกว่าเป็นต้นดวงใจของผมเธอ เรียนมากมาหวานขึ้นนะตอนครูดูนี่ครูแบบงนี้เลยครูง,งงมากเลยครูทำไมจีบเป็นขนาดนี้ครูงง,งงมากเลยต่อไปนิยะมะสัพพนามสัพพนามที่ต้องการชี้เฉพาะเจาะจง <c oughs> น,นี่นี้นั่นนั้นโน่นโน้นน,นั่นตัวอะไรคำว่านั้นครับปากกาแท่งนี้เสียอะไร ปากกาแท่งนี้สีอะไรคำไหนครับเป็นสัพนามบุสรรพนามนิยมสรพนามแบบเจอดจงนี้ครับนี้ก็ขีดเส้นใต้นี้เด็กๆอย่าลอกนะให้คิดเองนะเดี๋ยวเดีกๆก,ก,ก็เปลี่ยนจากปากกาเป็นดินสอแท่งนี้สีอะไรอใครตรงนี้เลยจีกนี่นองเขียวเลยอันนี้ยามาสัพนามเหมือนกับปิดฉา แต่ไม่เอาคำตอบแล้วก็เป็นประโยคบอกเล่าเช่นอะไรอะไรก็กินได้ทั้งนั้นแหละไม่ได้จอบจงว่าอะไรไม่ได้ถามด้วยว่าอะไรใช่ปะอะ,อะไรอะไรก็กินได้ใครๆก็เล่นกีฬาเ,เด็กเด็กรู้ไหมว่าทำไมครูออโตถึง พูดถึงเรื่องกีฬาเพรอ,อะไรครับพอครูออโต้เป็นครูพละข้อนี้อ,นอะไรเนี่ยควอโต้ Q อันไหนคําไหนเป็นอน,นิยมามครับใครๆครครับใครใคนะครับอข้อสุดท้ายควอโต้วิภาคสรรพนามีคําว่าการมีคําว่าต่างมีคําว่าบ้างเช่นเช่นเด็กๆ ปลูกต้นไม้ด้วยกันอ่าอย่างนี้เป็นตน้นครับอืมดตนะครอัโตมีคำอะไรบ้างนะครับครูบอมมีต่างมีการามีบ้างอ๋อแต่คำว่ากาันน่ะต้องไม่ใช่กันที่เป็นคำกริยานะถ้าบอกว่าอานักกรองกันคิ้วตอนแต่งหน้าอันนี้ไม่ได้นะหรือว่าหรือว่าครูออโต ไปช่วยกันนักเรียนไม่ให้ตีกันอย่างเงี้ยไม่ได้กันนักเรียนเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าบอกว่านักเรียนตีกันได้ครับเออมาเริ่มเราเป็นใครใครก็ต่างไปเที่ยวเชียงใหม่ในหน้าหนาวืฤดูหนาวอ่ะอในฤดูหนาวนะใครใครต่างก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ในฤดูหนาวแสดงว่าต่างคงก็ต่างไปเชียงใหม่กันหมดเลยใช่ไหมคํา,าคไหนัวโต้คําไหน เป็นสรพนามอ่าถ้าเป็นสรพนามวิภาคก็ต่างต่างครับใช่นะขขอนี่มีสรรพนามสองตัวแต่เอาเป็นวิภาคสัพนามก็คือคําว่าตา่างนะทำแบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมนะ<ช>นะครับเด็กๆให้ทำแบบนี้แล้วมีดอกมงดอกไม้ตรงนี้ระบายสีน้อยนะแล้วก็ระบายให้แบบเป็นนักเรียนมนหนึ่งทำ <c oughs> นะให้เป็นนักเรียนมนหนึ่งทำ นะครับีนครัวโต้เห็นหน้าจอครูบอมอยู่ใช่ไหมเห็นอยู่ครับโอเคนะวันนี้ขอบคุณครัวโต้มากนะครับที่มาช่วย <All right. S 1> เรียนกับครูบอมเป็นตัวแทนเด็กๆในการตอบคําถามนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ <All right. S 1> เด็กๆครูบอมกับ <All right. S 1> ครัวโต้ไปก่อนนะครับสวัสดี <All right. S 1> ครับว <Okay. S 1> ่ายครัวโต้